อนเครื่องทำนายดวง
เฮ้ยเดี๋ยวจะต้องแข่งเบสบอลแล้วถ้าไปช้าแล้วก็ใจแอนต้องโมโหแน่ๆเลย แต่ว่าถ้าออกไปทั้งที่ไม่ได้ทำการบ้านเนี่ยต้องโดนแม่จัดชุดใหญ่แน่ๆ เอ้ยยังไงก็ไม่ทันแน่ๆเลย สงสัยต้องโทรไปคุยกับใจแอนก่อนแล้วบอกเหตุผลไปว่าอย่างนี้มันน่าจะเข้าใจนะ
เอ๊ะ <laughs> ใช่จ้าอืมอืมใช่ใช่ใช่คือเรื่องมันอย่างนี้จ้า
โอ้แย่ชะมัดเลยท่าทางแม่จะคุยยาวซะด้วยสิแฮะ เอ้ยจริงสิโดราเอมอนขอโทรศัพท์หน่อยสิโดราเอมอน โอ้ยช่วยไม่ได้แฮะโทรศัพท์อยู่ไหนนะโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์หาเจอแล้วเอาละ อ้าว เอ้ยนี่ โทรศัพท์โลกอนาคตนี่ไม่มีปุ่มตัวเลขให้กดเลยถ้างั้น ลองเรียกดูแล้วกันใจแอนโทรหาใจแอน เอามีเรามาด้วยอ่ะมีตัวหนังสือด้วยอ่ะไหนดูสิ กี่โมงล่ะ ยังอะไรกันเนี่ยคนต้องรีบอยู่เนี่ยเอ้ยขอไม่เกิน5 นาทีแล้วกัน อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ถูกนั่งทับอยู่ อะไรเนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์หรอกเหรอแล้วมันอะไรกันล่ะ ถ้างั้นไปคุยเองดีกว่า
ไม่ได้นะ
ก็หนูจะไปอ่ะ
เดี๋ยวเถอะทาเคชิหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ย เอ้ย
หน่อยแน่นานๆจะช่วยแม่ขายของสักครั้งไปเล่นแต่เบสบอลอยู่ได้หน่อยแน่ฮะ
เออ ก็เบสบอลมัน บอกจริงเบสบอลคือชีวิตของหนูนะแม่ไม่เข้าใจหรอกลูกผู้ชายอ่ะ
พูดเอาแต่ใจแบบนี้ไม่เข้าใจหรอกมาดิมาเข้ามาเดี๋ยวนี้เข้ามาเร็วๆเร็วๆ
อ้าวเจ็บเจ็บจะดึงหูเจ็บ
ใจแอน
อ้า
นี่แน่เป็นยังไงอย่างนี้จะแอบไปเล่นอีกไหมฮะไม่ช่วยงานแม่เหรอ
เอาแม่จ๋าอย่าทับหนูโอ้ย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 
อ๋อ เฮ้ยใจแอนถูกนั่งทับจริงๆด้วยงั้นโทรศัพท์นั่นก็
อ๋อ นี่ก็คือเครื่องทำนายดวงอะทีมันจะบอกให้รู้ว่าภายในกี่ชั่วโมงจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างยังไงเล่า
อ๋องั้นเหรอน่าสนุกดีนี่ นี่โดราเอมอนฉันอยากรู้ของตัวเองมั่งจัง
เอ้ยฉันว่าอย่าดีกว่านะ ถ้ารู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ก็ป้องกันไม่ได้แบบนี้ไม่รู้ซะเลยยังดีกว่านะเนาะไม่เอาอะ
เอาเฮอะน่าอยากรู้นี่นา
ไม่เอานะอย่า
เอ
เออเฮ้ย
แต่ก็กลัวเหมือนกันแฮะ อ๋อจริงด้วยงั้นถามของซันเดโอแล้วกัน ในอีกครึ่งชั่วโมงจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วอะจะจมน้ำในสระงั้นเหรอเฮ้ยฉันต้องรีบไปบอกดีกว่า
เดี๋ยวบอกไปก็ช่วยไม่ได้หรอก
ฮะใจแอนเนี่ยแบบนี้ทุกทีเลยบอกให้คนอื่นรีบมาแต่ตัวเองมัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเฮ้ยงั้นวันนี้กลับดีกว่าฮะ
โอ้ ยนี่ ซันเดโอ
อะไรอะไรโนบิตะไม่มาเล่นเบสบอลหรอกเหรอนายอ่ะ
คือ ฉันมาบอกนายให้ระวังจะจมน้ำในสระว่ายน้ำต่างหากเล่า เตือนเอาไว้
ฮะ จะบ้าหรือไงฉันไม่ได้ไปสระว่ายน้ำสักหน่อยแล้วจะจมน้ำได้ยังไงเราประสาทหรือเปล่าพูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ
เบ้
ระวัง ตอนนี้โอ้
อ่ะ
เออ
อ่า
เอ้า โอ้ แม่นจริงๆด้วยอ่ะ ฮะจริงสิ ถ้ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชิซุกะเราก็ช่วยได้สินะ
โนบิตะจ๋าขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
แบบนี้มันก็ดีอะสิ
เอ้ยไม่มีทางหรอกนะนายห้ามไม่ให้เกิดเรื่องไม่ได้หรอก
แต่เตือนไว้ก่อนก็ยังได้นี่นะ ในอีก2 ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นกับชิซุกะเนาะ เอ๊ะ อะ เฮ้อจะถูกแมลงสาบแตะอย่างนั้นเหรอ
เออแปลกจริงๆด้วยนะแต่ถ้ามันทำนายแบบนี้ก็ไม่น่าจะผิด
ต้องเตือนให้ชิซุกะอยู่ห่างแมลงสาบเอาไว้ไง
เอ๊ะไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะลองดู
เออ
เฮ้ ฉันจะถูกแมลงสาบแตะอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
แหมบ้านฉันไม่มีแมลงสาบสักหน่อยนึง
เอ้าโธ่ คนเขาอุตส่าห์มาเตือนแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าคงจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้หรอกนะ
ไม่มีวิธีเข้าไปดูใกล้ๆเลยเหรอโดราเอมอน
เออถ้างั้นก็ใช้ก้อนหินแปลงร่างกันดีกว่าเอาอึ๊บ แล้วคนอื่นจะไม่สนใจเราเหมือนกับเห็นก้อนหินตามทางเดินเลย
เหรอ
ดูที่แมลงสาบอยู่ไหนเนี่ยฮะ
แมลงสาบแมลงสาบ
เห็นไหม
ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีฮะ ทางนั้นเจอบ้างหรือเปล่าอะ
เออไม่เจอเลยอะบ้านนี้ไม่มีแมลงสาบจริงๆด้วยแฮะ
คำทำนายมันผิดหรือเปล่านะ
เครื่องไม่มีวันโกหกแล้วนะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้รออีก2 ชั่วโมงก็แล้วกัน
เออเอา นอนรอ
เอาละอ่านหนังสือเสร็จแล้วเฮ้ย
หืม
เออ
ไปกินขนมดีกว่า
กินขนมเหรอ
อืม ตามไปตามไป
ดูท่าทางไม่น่าจะมีอะไรนะ
อืมก็ได้นะสิเนาะเออเอา
เยอะ
เฮ้ย โนบิตะโนบิตะเป็นไง
เมื่อกี้มันตัวอะไรนะ
อ๋อมีปีกด้วยนะเหมือนแมลงสาบเลยล่ะ
จริงด้วยมีแมลงสาบตัวใหญ่ขนาดนั้นด้วยเหรอเนี่ย
เอ๊ะแต่ว่า
มาต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆหมอนั้นบอกว่าทนไม่ไหวแล้วก็เลยวิ่งมาเข้าห้องน้ำที่บ้านนี้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆไม่รู้เสร็จหรือยังเอ๊ะเสร็จยังฮะ
เจอเอ๋ย
ครับ <laughs> คือเขายังชั่วแล้วล่ะ
มาได้ไง
มัน
ครับ
เนี่ยมันอะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
คือว่าเรามาถ่ายโฆษณาที่หลังบ้านนี่เองนะครับ
เอาละสูงขึ้นอีกหน่อย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ฮะแต่ก็ดีแล้วนี่นะที่นายโดนแทนชิซุกะ
แต่ว่า แบบนี้นะ ฉันว่า มันไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลยนี่นะ
ตอนหูฟังภาษาศาสตร์
เอาแล้วนะโนบิตะ เดี๋ยวนายคอยโหม่งให้ดีๆแล้วกันนะ
โอเค
ฮึชนี่แน่
ฮึบ
อ้าวนายโบกไปไหนกันล่ะเนี่ย
ก็แหม
อืม
อุ๊ย
ปะทอไม่ได้เรื่องเลยว่ายดีๆสิเป็นแมวยังไงเนี่ยฮะ ปะทอ
ใจแอนหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
บ้าชะมัดเลยว่ายน้ำก็ซีดนี่นะนี่นะนี่นะ
หยุดนะมันน่าสงสารจะตายไปใจแอน
น่าสงสารตรงไหนฉันกำลังหัดให้มันว่ายน้ำมันจะได้เป็นแมวว่ายน้ำเก่งๆไงล่ะ
ไม่ได้หรอกแมวมันเกลียดน้ำนี่นะยังไงมันก็ว่ายน้ำไม่ได้หรอกนะใจแอน
แล้วทำไมจะมีปัญหาอะไรฮะอยากมีปัญหากับฉันเหรอหน่อยนี่เฮ้ย
อย่านะ
นี่ฮะอุ๊ยเจ้าเหมียว ดูดิมันหนีไปแล้วไม่
เธอเองแล้วที่รังแกเจ้าเหมียวทำมาของฉันน่ะ
เอาไม่ใช่ผมนะครับนุ่นโนบิตะครับโนบิตะเป็นคนทำ
ฮะเฮ้ยไม่จริงนะครับผมไม่ได้ทำนะครับ
เธอเองแล้วที่รังแกเจ้าทามะอ่ะ
ไม่ใช่ผมนะครับใจแอนต่างหากที่เป็นคนทำน่ะจริงๆนะครับเชื่อผมสิ
หนี เอาไปเลย นี่อย่ามาโกหกนะปัง
โอ๊ย
นะซินิโอแกเห็นใช่ไหม
เออเห็นใช่แล้ว
เอ้ยอะไรกันเล่า
เป็นเด็กที่ใช้ไม่ได้เลยทำเองแล้วไปโทรบอกคนอื่นเขาทำแต่อย่างนั้นนั่นเนี่ย
นี
แย่ที่สุด่ โธ่ต่อไปหันรังแกสัตว์อีกนะเข้าใจไหม
โอ๊ย
โอ้ยร้องไห้ใหญ่เลยนี่ฉันว่านายน่ะเลิกร้องไห้สักทีเถอะนะ
ก็มันเจ็บใจนี่นะ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะฉันก็เข้าใจอะนะ
งั้นก็ช่วยหาวิธีแก้แค้นใจอันให้ฉันหน่อยสิ
ฉันช่วยอีกแล้วฉันช่วยอีกแล้วทุกทีเลยอย่างนี้ทุกทีเอ้ย เอาไปเก็บเอาไว้ตรงไหนอยู่ไหนเราอยู่ไหนเฮ้ยอ่ะเจอแล้วนี่ไงหูฟังภาษาสัตว์
ฮะ มันคืออะไรนะ
ใส่หูฟังอันนี้แล้วนะจะสามารถฟังภาษาสัตว์ได้รู้เรื่องเลยยังไงเรา
แล้วจะฟังภาษาสัตว์ให้รู้เรื่องไปทำไมกันล่ะฮะ
อ้าวปะโถเอ้ยก็เอาให้คุณลุงคนนั้นน่ะใส่แล้วก็ฟังแมวตัวเองพูดจะได้รู้ว่าใครทำยังไงเราไม่ใช่เราไง
โอ้จริงด้วย
แต่มันน่ะไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้วนะไม่รู้เสียหรือเปล่านายลองใช้ดูแล้วกันนะเผื่อจะใช้ได้อะ
อืม
ทางโน้นมีเศษขนมปังด้วยนะเธอ เหรอ งั้นรีบไปกันดีกว่านะ ป่ะ
ฮะ โดราเอมอนสุดยอดเลยได้ยินชัดแจ๋วเลยด้วย แล้วจะฟังเสียงปลาทองเข้าใจไหมนะ
อ๋อเข้าใจสิภาษาพูดของปลาก็ฟังออกหมดเลยด้วยละ
มันพูดอะไรกันบ้างอะ
หมู่นี้ให้แต่อาหารเดิมๆซ้ำกันทุกวันเลยนะเนี่ย
นั่นสิกินทุกวันฉันจะเบื่อแล้วอ่ะ
แหมเป็นปลาทองยังจะเลือกกินอีกเหรอ
อ้าวปลาทองก็มีหัวใจนี่นะคราวนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมที่ว่าให้เข้าใจสัตว์เลี้ยงน่ะ
คุณลุงครับ
อะไรจะมารังแกทามาอีกหรือไงอ่ะ
ไม่ใช่นะครับคือผมจะมาอธิบายเรื่องเมื่อกี้นี้ต่างหากแล้วครับ
ฉันไม่อยากจะฟังอะไรทั้งนั้น
คุณลุงครับฟังเขาก่อนนะครับ
แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นแมวหุ่นยนต์ชื่อโดราเอมอนครับ
หุ่นยนต์แมวงั้นเหรอ แมวเหรออ่ะถ้างั้นจะยอมฟังก็ได้ไหนลองอธิบายมาให้ฟังหน่อยซิว่าเรื่องราวยังไง
งั้นก็เอาหูฟังนี่ไปใส่เลยนะครับแล้วให้แมวบอกเองละกันว่าใครเป็นคนรังแกมันน่ะ
นี่เธอจะบ้าเหรอให้ฉันถามแมวจะคุยกันรู้เรื่องไงอ่ะฮะ
ใส่แล้วฟังรู้เรื่องจริงๆครับ
แล้วถ้าฟังไม่รู้เรื่องเลยจะว่ายังไง
ผมก็จะยอมถอนหญ้าทั้งสนามให้เลยด้วย
อ้าวงั้นก็ได้ เอาละเจ้าธรรมะใครเป็นคนรังแกเจ้ากันแน่บอกมา
คนที่รังแกฉันคือใจแอนนั่นแหละเหมียวโนบิตะคุงเข้ามาช่วยไว้ต่างหากล่ะ
เอ้ยจริงเหรอเนี่ยฮะเจ้าธรรมะ
ก็จริงนะสิเหมียวโนบิตะคุงเขาเป็นเพื่อนนี่นา
มันว่าไงครับ
คือฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ตอนนั้นฉันเข้าใจเธอผิดไปอะนะ
ตอนนี้เข้าใจก็พอแล้วล่ะครับ
แต่ว่าฉันทำไม่ดีกับเธอเอาไว้นี่นะ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่เป็นไรแล้วครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกฉันไม่สบายใจอ่ะ
ขอบใจมากเลยนะโดราเอมอน
ไม่รู้ว่าป่านนี้นะพวกใจแอนจะเป็นยังไงกันบ้างอะเนาะ
เดี๋ยวเถอะจะกล้าโกหกฉันเลยเนี่ย คนที่รังแกเจ้าทามากคือพวกเธอเองต่างหากแล้วเจ้าพวกเด็กซนไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่นะโนบิตะเป็นคนทำอ่ะ
เออใช่ใช่ครับโนบิตะจริงๆครับ
นี่จะโกหกอีกทำอะไรฉันฟังหมดแล้วว่าใครเป็นคนทำ
จะบ้าเหรอแมวมันจะเล่าให้ฟังได้ยังไงกันล่ะมันพูดได้ที่ไหน
ใช่แม่มันฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วยเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ยหน่อยแน่เจ้าโนบิตะแบบนี้ต้องแก้แค้นให้เข็ด
แบบต้องชกให้น่วมถลกหนังหัว
อ้าว
อะฮะฮะ
ไอ้แมวตัวเมื่อกี้นี่นี่ฮะ ว่าไงนะฮะใจแอนกับซึเนโอะโกรธมากบอกว่าจะมาแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ อ๋อแล้วทำไงดีอะโดราเอมอน
อ๋อเหรอไม่เห็นจะต้องกลัวเลยนี่นะในกระเป๋าวิเศษของม่อนเนี่ยยังมีเครื่องมืออีกตั้งหลายอย่างเลยเอา นี่ไงมือสะท้อนกลับ
ฮะอันนี้เราเคยใช้คราวก่อนนี่
เออใช่ใช่ถ้าติดแขนนี่ไว้ใครทำอะไรเราก็จะโดนสะท้อนกลับ3 เท่าตัวเลย
ดีละแบบนี้ไม่ต้องกลัวแล้วสิ
มาแล้วล่ะ นี่โนบิตะแกบังอาจไปฟ้องตาแก่เรื่องฉันใช่ไหม
เปล่านะฉันแค่เล่าความจริงต่างหากล่ะ
หน่อยอย่ามาย้อนอยากเจ็บตัวแล้วนี่ จัดโอ้โห
โนบิตะคุงระวัง
อะฮะ
อะ
เออ
จัดการเลยใจแอน
ยา วายวายโดนขวัญโอ้ยช่วยด้วย
หนีดีกว่า ขอบใจมากเลยนะที่แกช่วยฉันไว้นะ
ดีใจด้วยนะโนบิตะ
ขอบใจนะธรรมะ
ตอนกระป๋องฤดูกาล
โอ้ย ร้อนชะมัดตัวจะละลายแล้วเนี่ย โอ้ย เอ้ยดีนะที่บ้านเราติดแอร์ไว้ เฮ้ยเย็นฉ่ำสเมื่อไหร่กันเล่า โถ ทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะครับพ่อ
มันเสียน่ะสิ
แอร์เสียเหรอ
ก็พ่อซื้อแอร์มือสองมาติดก็อย่างนี้แหละ
อย่าบ่นไปหน่อยเลยนะหน้าร้อนมันก็ต้องร้อนสิถ้าไม่ร้อนมันก็ไม่ใช่หน้าร้อน <laughs>
เฮ้ย
เอานะอย่าร้อนตามไปก็พอแล้ว
โอ้ย เชื่อ
<laughs> โอ้ย เฮ้ย ร้อน
โดราเอมอนช่วยทำอะไรบ้างสิ เอ๊ะอ้าวไม่อยู่เนี่ย ในห้องเรามีพัดบ้างไหมนะ เฮ้ย นี่มันอะไร กระป๋องอะไรก็ไม่รู้แฮะลองเปิดดูดีกว่า เฮ้ย ร้อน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 แย่แล้วร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยอะไรกันล่ะเนี่ยอ้อยอ้อยอ้อย
อ้าวเป็นอะไรไปอ่ะฮะ
เฮ้ยร้อนนะสิร้อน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 ช่วยฉันทีมันร้อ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 น
อ้าวอะไรเล่าปะโถเฮ้ยนี่บ้องชะมัดเลยฮะ เฮ้ยทิ้งไปก็ที่มันหน้าร้อนยังจะเปิดกระป๋องฤดูร้อนอีกเหรอ
ฮะ กระป๋องฤดูร้อนเหรอ
นี่ก็คือกระป๋องฤดูกาลยังไงเล่า
อ๋อเหรอ
ลืมไปเลยนะว่ายังมีอยู่เก็บเอาไว้ในตู้จะลืมไปเลยนะเนี่ย นี่มันมี4ฤดูเปิดฤดูอะไรก็จะมีอากาศของฤดูนั้นออกมา8 ชั่วโมงยังไงเล่า
เหรอ งั้นลองเปิดฤดูใบไม้ผลิดูนะ
ให้สดชื่นไหม
โอ้โห ชื่นใจมีลมพัดเบาๆสบายใจดีจังเลย
สดชื่น เออใช่ใช่ใช่เอ้ยเฮ้ยฮ่าจริงด้วยที่บ้านข้างๆน่ะมีต้นซากุระอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
นั่นไง แต่งั้นปาไปใกล้ๆเลยนะไปเลยได้แน่
โอ้โห ดอกบานแล้วล่ะ
ฮ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้ฤดูใบไม้ร่วง
อืม ลมพัดเย็นสบายดีจังเลย อะที่บ้านข้างๆก็
ใช่มีต้นพลับอยู่ด้วยนี่นะ
<laughs>
นี่แน่
ลูกเต็มต้นเลยล่ะ
ฮ่ แล้ววันที่ร้อนๆแบบนี้มันก็ต้องฤดูหนาว ฮ่า วิววิววิวเลย เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนของจริงเลย
อืมเหมือน
นี่ไม่ใช่หิมะจริงแล้วนะแต่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนจริงเท่านั้นเอง้
โอ ยรู้สึกเย็นฉ่ำเลยนะเนี่ยสบายดีจังเออ เออเออจะชักหนาวซะแล้วสิ
อ้าวร้อนก็บ่นหนาวก็บ่น
เออชิวเอ้ยหนาวอ่ะ
ว่ายังไงนะอย่ามาล้อมเล่นแบบนี้ดีกว่านะ
ก็มันจริงนี่ฮะแม่
เจ้าปล่องแบบนั้นมันจะมีอยู่จริงๆอะเหรอ
นี่ไงฮะ
ฮะ
เป็นไง โอ้โหเห็นไหมล่ะ
เป็นไงคุณแม่เอาไหมครับ
ได้เหรอฮะ
เอานี่ครับเอาเลยเลยเอาไปเลย
จ้าจ้า อืม หนาวไปนิดนึงแต่ชอบฤดูหนาวที่สุดเลย และจริงด้วยสิ ทำเป็นฤดูหนาวทั้งบ้านดีกว่า อืม
เออเออเออใช่ นี่อ้าว ใครกันนะเอาของมันมาวางในห้องเนี่ย โดราเอมอนแน่ๆเลย
เอาแล้วนะ
เออ
โดราเอมอน
ฮะ
จะเอ้ย
อย่าเอาของแบบนี้มาในบ้านอีกนะเข้าใจไหม นี่
โอ้โหอุตส่าห์เย็นเหมือนติดแอร์แล้วนะเนี่ย
ไม่ได้นะนี่มันฤดูร้อนเนี่ย
อ๋อ <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมให้ฤดูร้อนนะครับ
อะไรนะฤดูร้อนเหรอ แบบนี้สิดี เอาละตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย <laughs> ฤดูร้อนทั้งบ้านเลยดีกว่า
เออแหมอุตส่าห์ได้อยู่เย็นๆแล้วฤดูหนาวดีกว่า
ไม่สิมันต้องฤดูร้อน
ไม่เอาละฤดูหนาวสิ
ฤดูร้อนสิดี
ทะเลาะกันแล้ว
ฤดูหนาวสิคะ
ฤดูร้อนดีกว่า
ตกลงกันไม่ได้
ฤดูหนาวสิ
ฤดูร้อนน่ะ
บอกว่าฤดูหนาวสิ
ฤดูร้อนใช่ไหม
โอ้ย
เออ
เอ้ย
ยุ่งแล้วตอนเนี้ย
ฤดูร้อน
จะเอาหนาวหรือร้อนดีอะเฮ้ย
เออไม่รู้ดิ
รู้จะอยู่ข้าง
ร้อนฤดูร้อน
หนาว
ไหนล่ะ
เลิกเถียง
หนาว
เอ้ยฮะ
กันสักทีได้ไหม
ฮะ
อะไร
เอ้ย
ทำไม
ตายจริงอะไรกันเนี่ย
เออ
เปิดกระป๋องแล้วก็โยนมาข้างๆบ้านแบบนี้สวนที่บ้านผมฤดูมันมั่วไปหมดแล้วนะ ดูเห็นเปล่า เฮ้ย เห็นใจข้างบ้านมาสิคุณจะฤดูไหนก็เลือกสักฤดูหนึ่ง
เอ้ย
คือ
เป็นเรื่อง
เออ
หลายฤดูในบ้านเดียวกันเลย
คือ
ขอโทษครับ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะครับ
ครับ
เอ้ย แต่ก็ สนุกดีสนุกดีนะ